ประเพณีสงกรานต์ นะก็ใกล้เข้ามานะ ในขณะที่อีกไม่กี่วันนะก็คือวันสงกรานต์ที่เป็นประเพณีที่ พวกเราชาวไทย นะนิยมนะเล่นน้ำสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรแล้วก็สรงน้ำพระ เป็นประเพณีหรืออีก ประเพณีก็คือว่าเป็นความเชื่อว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานะเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานั่นเอง ซึ่งปีนี้ก็ อย่างที่ทราบกันว่าเกิดวิกฤตโรคระบาดขึ้น นะจึงทำให้ต้องมีการประกาศนะยกเลิกการเล่นสงกรานต์แบบสนุกสนานเหมือนทุกปี นะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะเช่นการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็รดน้ำ นะสรงน้ำพระสงฆ์นะ ก็มีข้อระเบียบข้อบังคับให้พวกเราต้องทำกันตามกฎตามระเบียบนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่พวกเราทั้งหลายนะมองข้ามไม่ได้ก็คือนางสงกรานต์ นางสงกรานต์นะและคำทำนาย ในแต่ละปีถึงฟ้าฝนนะความเป็นอยู่ดีของ บ้านเมืองนะ จะเป็นอย่างไร นะก็ วันนี้พระบรรณอกบอกธรรมก็เลยจะมาเล่าเรื่องนางสงกรานต์ให้ได้ฟัง นะเพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน นะหลายคนคงจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนางสงกรานต์นะทั้งหมดก็คือทั้ง7นะมาบ้างแล้วนะส่วนใครที่ยังไม่ทราบหรือว่าจำไม่ได้ นะวันนี้นะพระอาจารย์ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับนางสงกรานต์นะทั้ง7มาเล่าให้ฟัง ซึ่งถือว่าเป็นสาระดีๆนะหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบเนาะ คือ เดิมทีเนี่ยนางสงกรานต์เนี่ยนั้นเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมนะเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์นั่นเอง และก็ยังเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชนะก็คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง นะซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี นะหรือในวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์คือวันที่13เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นะนางสงกรานต์นั้นมีทั้งหมด7องค์ ได้แก่ใครบ้าง นะเพราะฉะนั้นนะเรามาเริ่มกันเลยนะ นางสงกรานต์คนที่หนึ่งก็คือนางสงกรานต์ทุงสะเทวี เนาะทุงสะเทวีนี่เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ นะทัดดอกทับทิมนะ มีแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับนะภักษาหารก็คืออุทุมพรนะอุทุมพรหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามะเดื่อนะ คราวนี้อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสังนะเสด็จสายญาติเหนือ นะครุฑนะเสด็จนะปรางสายญาติเหนือครุฑนะสอง นางสงกรานต์โคราคะเทวี นะโคราคะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ทัดดอกปีบนะมีมุกดาหารก็คือมีไข่มุกเป็นเครื่องประดับ นะ ภักษาหาร นะ <coughs> คือเตละนะก็คือน้ำมันนะอาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขันพระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า โดยเสด็จ ประทับเหนือพระยักษ์นะก็คือเสือนั่นเอง สามนางสงกรานต์นะรากศกเทวี นะรากศกเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคารนะทัดดอกบัวหลวงมีโมรานะ หรือว่าหินเองเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือโลหิต ก็คือเลือดนะก็คือเลือด อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนูเสด็จประทับเหนือ วราหะนะก็คือหมูนั่นเอง สี่ นางสงกรานต์นะมณฑาเทวี นะมณฑาเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธนะประจำวันพุธ นะทัดดอกจำปามีไพฑูรย์พลอยสีเหลืองนะแกมเขียว นะเป็นเครื่องประดับนะภักษาหารก็คือนมและเนย อาวุธคู่กายคือพระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลมพระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้าเสด็จนะสายญาตินะเหนือ นะ ลานะเสด็จเหนือลานะ ห้านางสงกรานต์นะกิริณีเทวี นะซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัส นะทัดดอกมณฑานะคือยี่หุบนะเป็น มีมรกตเป็นเครื่องประดับนะมีมรกตเป็นเครื่องประดับนะภักษาหารถือ คือถั่วและงาอาวุธคู่กายก็พระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายนะถือปืนนะ เสด็จสายญาติเหนือ นะคชสารก็คือช้างนั่นเอง หกนางสงกรานต์นะกิมิทาเทวี นะ ซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์นะทัดดอกจงกลนีนะ มีบุษราคำเป็นเครื่องประดับ นะภักษาหารคือกล้วยและน้ำอาวุธคู่กาย นะพระหัตถ์ขวาก็ถือพระขันพระหัตถ์ซ้ายถือพิณเสด็จประทับยืนเหนือ มหิงสานะก็คือควายนั่นเอง นะต่อไปนางสงกรานต์คนสุดท้ายคือนางสงกรานต์นะมโหธรเทวี นะ เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์นะทัดดอกสามหาวคือผักตบชวามีนิลรัตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารก็คือเนื้อทรายนะอาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือจากพระหัตถ์ซ้ายถือ ตรีศูลนั่นเอง นะเสด็จประทับเหนือมยุราปักษาก็คือนกยูง นะ และนี่ก็คือเรื่องราวของนางสงกรานต์ทั้ง7นะทั้ง7วัน นะ <coughs> ขออภัยนะ ต่อไปเราก็มาดูนางสงกรานต์ประจำปี 2563 ก็คือประจำปีนี้ นะ นางสงกรานต์ปี 2563 นามว่านางโคราคเทวี นะ ก็ทรงพระหุรัตน์นะทัดดอกปีบนะอาภรณ์แก้วมุกดาหาร นะภักษาหารก็คือน้ำมันนะน้ำมัน นะก็พระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า นะเสด็จไสยาสน์ลืมเนตรก็คือนอนลืมตามาเหนือหลังพยัคฆ์ก็คือเสือนะที่เป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณเนาะคราวนี้เรามาดูคำทำนายนะคำทำนายก็คือเกณฑ์พิรุณเนี่ยคือว่า ฝนนะเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปี 2563 เนี่ย นะเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตก600หา นะตกในเขาจักรวาล240หาตกในป่าหิมพานต์180หา ตกในมหาสมุทร120หา และตกในโลกมนุษย์เนี่ย60หา นะ เกณฑ์ธาราที่คุณเนี่ยนะตกราศี นะ มิถุนนะชื่อวายโยธาตุลมนะ ตกราศีเมถุนนะเมถุนนะ ก็ชื่อวายโยก็คือเป็นธาตุลมน้ำพอประมาณแต่ว่า พายุจัด เนาะ เกณฑ์พญานาคให้น้ำปีนี้นะนาคราชให้น้ำหนึ่งตัวทำนายว่าฝนซาม นะฝนซามฝนจะน้อย เกณฑ์ธัญญาหารชื่อว่าปาปะนะข้าวกล้าในไร่นาจะได้หนึ่งส่วนเสีย10 ส่วน นะคนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากนะยากแค้น นะและกันดารอาหารมากนะ คือพูดง่ายๆว่าจะชิบหายเป็นอันมากเลยนะ อันนี้เป็นคำทำนายนะคำทำนายเกี่ยวกับนางสงกรานต์ นะประจำปี 2563 เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแล้ง นะแต่จะเต็มไปด้วยพายุนะพายุนะเพราะว่าเป็น ชื่อวาโยธาตุลมเนี่ยนะบอกว่านะเกณฑ์ธาราธิคุณก็บอกว่าตกราศีนะเมถุน นะ ก็น้ำพอประมาณแต่ว่าพายุนี่จัด เนาะก็ส่วนมากก็จะเป็นลมน้ำเนี่ยจะน้อยนะข้าวกล้าในนาจะได้1ส่วนเสีย10ส่วน นะคนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้นเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากเล อันนี้เป็นคำทำนายสำหรับนางสงกรานต์ในปีนี้ นะเพราะฉะนั้น นะพวกเราทั้งหลายก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็เกิดความทุกข์ยากลำบากกันมากๆนะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารนะโดยเฉพาะเรื่องอาหาร นะก็ จะสอดคล้องกันนะก็เป็นคำทำนายแต่ละปีแต่ก็มีผลนะบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นนะพวกเราทั้งหลายก็ต้องใช้วิจารณญาณในการใช้ชีวิต นะในการเสพข่าวต่างๆนะวันนี้ นะพระอาจารย์ก็ได้นำความรู้มาฝากก็คือนางสงกรานต์ทั้ง7แล้วก็นางสงกรานต์ประจำปี 2563 ปีนี้ นะเอามาฝากญาติโยมเพื่อเป็นสาระเป็นประโยชน์นะก็จะได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขความโชคดีนะจงมีแก่นะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ก็ขอเจริญพร